วันนี้วันสุริยุปราคา เตือนทุกคนห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปจนถึง สี่โมงสี่สิบหกนาที แต่รู้หรือไม่เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบเก้านาที เป็นเวลาที่หนักมาก หากใครออกจากบ้านเราเจอแสงคาดแห่งนี้ อิทธิพลคือจะเจอกับความซวยตลอดทั้งปี มีแต่เรื่องไม่ดี ส่วนใครที่อยู่ที่บ้านก็ขอให้คำแนะนำตามนี้ค่ะ สามารถสวดมนต์ได้ตามบทสวดที่หมออ้ำได้ให้ไว้นะคะ และจุดเทียนนะคะตั้ง และหากใครอยู่ในบ้านต้องให้มีแสงสว่างในห้องนั้นนะคะ ห้ามอยู่แบบมืดมน ส่วนใครจำเป็นต้องออกนอกบ้านจริงๆ ให้หลีกเลี่ยงเวลาดังกล่าวที่หมออ้ำได้บอกไว้นะคะ และหลังจากออกไปเสร็จแล้วกลับมาให้อาบน้ำมนต์นะคะ และบทสวดมนต์รวมไปถึงค่ะ ต้องไปทำบุญถวายแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นเทียนคู่ ตะเกียงคู่นะคะ เติมน้ำมันตะเกียง อันนี้จะได้ผลค่ะ